จะมาเล่าให้ฟังถึง 2 คู่นี้ครับ Hoka Rincon 1 กับ Asics Novablast ครับผม
Check the mic and make sure it sound right, boy.
It sound right, boy.
It sound right, boy.
ขอต้อนรับสู่ TonixTV อีกครั้งนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่ผมเอารองเท้าที่ผมได้ลองใช้เนี่ยมาเล่าให้ฟังนะครับว่าแต่ละคู่เป็นยังไงบ้าง แตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็จะเอา Asics Novablast กับ Rincon 1 นะครับ มาเล่าให้ฟังว่าแตกต่างกันยังไงนะครับผม ทุกคนก็สามารถดูคลิปของผมนะครับที่พูดถึงรองเท้าคู่อื่นๆได้นะครับ เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ กดดูตามคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะทราบว่ามีคลิปอะไรใหม่ๆเข้ามาเนี่ยก็สามารถกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ได้นะครับ ทุกคนก็สามารถร่วมตอบคำถามท้ายคลิปได้เหมือนเดิมนะครับ โดยผู้ที่ร่วมตอบคำถามผมก็จะเอารายชื่อทุกคนเนี่ยมาสุ่มจับเป็นผู้โชคดีนะครับ เพื่อได้กล่องรองเท้าอันนี้ครับ เหมือนเดิมนี่เอามาให้ดูอีกรอบนึงเผื่อใครยังไม่เห็นนะครับ เป็นกล่องเท้า Keep in Box นะครับ เป็นกล่องใส่รองเท้าทำจากพลาสติกคุณภาพดีนะครับ อันนี้เป็นสีดำนะครับ แล้วก็จะมีสีขาวนะครับ อันนี้ นะครับขาวใสนี่นะครับทำจากพลาสติกคุณภาพดีนะครับ ถ้าใครอยากจะเอาไปใช้ก่อนก็สามารถ ร่วมตอบคำถามได้นะครับแล้วหรือว่าถ้าใครสนใจจะซื้อเนี่ยก็สามารถสแกน QR code หน้าจอนะครับ หรือว่ากดลิงก์ด้านล่างนะครับ ที่ผมจะฝากไว้ที่คอมเมนต์นะครับ ก็ แจ้งทีมงานเขาไปว่าเป็นผู้ชมจาก TonixTV นะครับผมเพื่อรับราคาพิเศษนะครับ มาถึงในส่วนแรกของรองเท้าทั้ง2คู่นะครับ ก็คือส่วนของตัว upper หรือว่าหน้าผ้านะครับ หน้าผ้า 2 คู่นี้แตกต่างกันยังไงบ้าง ส่วนของตัว Asics Novablast รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่น Edo Era Tribute เขาจะทำไม่เหมือนกับตัว Asics Novablast รุ่นปกตินะครับ เพราะว่าจะเป็นรุ่นพิเศษนะครับ โดย Upper เขาเนี่ยทำจากตัว Polyester นะครับผมก็จะเป็นวัสดุอีกแบบหนึ่งที่ไม่เหมือนตัว Asics Novablast รุ่นปกติที่เขาทำจาก Mesh นะครับผม ก็ถ้าใครอยากทราบก็ยังไงเดี๋ยวกดดูลิงก์ของตัว Asics Novablast โดยละเอียดได้นะครับในคลิป ผมจะทิ้งไว้จากลิงก์ด้านล่างนะครับผม Rincon เนี่ย Upper เขาทำจาก Mesh นะครับ ซึ่งถ้าถามว่า 2 คู่นี้เนี่ย แตกต่างกันยังไง ผมกำลังจะบอกว่าตัว Rincon เนี่ยน่าจะมีการระบายอากาศที่ดีกว่าตัว Asics Novablast นะครับผม แต่ตัวโพลีเอสเตอร์ของตัว Asics Novablast อันนี้ไม่ใช่หมายความว่ามันอบนะ ต้องบอกว่ามันอาจจะระบายอากาศน้อยกว่าตัว Mesh ของตัว Rincon นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับผม ของตัวการสวมใส่เข้าไปแล้วเนี่ยคู่ไหนใส่แล้วสบายเท้ากว่ากันเนี่ยถ้าจะให้พูดเนี่ยต้องบอกว่าตัวของ Asics Novablast เนี่ยน่าจะเป็นคู่ที่ใส่แล้วสบายเท้ามากกว่าเพราะอย่างนี้ครับเพราะว่าตัว Toe Box ของตัว Rincon เนี่ยเขาจะมีพื้นที่ด้านหน้าเท้าเนี่ยค่อนข้างแคบนะครับใส่เข้าไปแล้วอาจจะไม่ได้รู้สึกสบายเท้าเท่ากับตัว Asics Novablast นะครับผม ถ้าใครที่มีหน้าเท้ากว้างมากๆเนี่ย คิดว่า Rincon ไม่น่าจะเหมาะ กับคนที่หน้าเท้ากว้างมากนะครับเพราะว่ามันจะค่อนข้างบีบหน้าเท้ามากกว่าตัว Asics Novablast นะครับผม มาถึงอีกส่วนหนึ่งคือส่วนของ Midsole หรือว่าพื้นชั้นกลางของทั้ง2คู่นี้แตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ตัว Asics Novablast เนี่ยทำจากเทคโนโลยี FlyteFoam Blast นะครับเป็นโฟมรุ่นใหม่ของ ASICS เขานะครับซึ่งให้ความรู้สึกที่นุ่มที่เด้งนะครับ support เท้าดีนะครับ วิ่งแล้วจะไม่เหมือนกับ ASICS ที่เราเคยวิ่งกันมาก่อนนะครับเพราะว่ามีความนุ่มมีความเด้งนะครับแต่มันอาจจะมีความรู้สึกย้วยบ้างนะครับในระยะที่วิ่งไกลหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีความนุ่มมากไงมันก็เลยอาจจะมีความย้วยเวลาวิ่งไกลๆหน่อยนะครับผมแต่ส่วนของตัว Rincon เนี่ยความย้วยเนี่ยไม่ได้มีเพราะว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้นุ่มเท่ากับตัว Asics Novablast นะครับแต่ ตัวความได้เปรียบของเขากับตัว ASICS เนี่ยก็คือน้ำหนักที่เบากว่าตัว Asics Novablast นะครับผม มาถึงส่วนของ Outsole นะครับหรือว่าพื้นด้านล่างของทั้ง2คู่นี้นะครับส่วนของตัว Asics Novablast เนี่ยเป็นเทคโนโลยี AHA นะครับก็จะมีการยึดเกาะที่ดีนะครับมีอายุการใช้งานที่นานเลยนะครับแต่อาจจะมีเสียงดังนิดหน่อยเวลามันลงเท้าเพราะมันเขารู้สึกมันแข็งๆนิดนึงนะครับแต่ทนทานดีแน่นอนนะครับแล้วก็ยึดเกาะดีนะครับในขณะเดียวกันที่ของ Rincon เนี่ย Rincon ยึดเกาะดีเหมือนกันแต่จำนวนยางที่อยู่ตรงพื้นเนี่ยเขาจะมีน้อยนะครับผมว่าอายุการใช้งานเขาเนี่ยน่าจะน้อยกว่าตัว Asics Novablast เรื่องของน้ำหนักของทั้ง 2 คู่นี้แตกต่างกันยังไงบ้าง Rincon แน่นอนอย่าง Rincon จะมีน้ำหนักที่เบากว่าตัว Asics Novablast นะครับ เพราะจริงๆแล้ววันนี้ผมทำคลิปนี้พอดีมีผู้ชมท่านหนึ่งบอกว่าอยากจะฟังการเทียบระหว่าง Asics Novablast กับตัว Rincon นะครับ ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาให้นะครับ เพราะจริงๆตัว Rincon เนี่ยน้ำหนักของ Rincon เนี่ยน่าจะจริงๆน่าจะเทียบกับคู่นี้ก็คือตัวไอ้ Dynablast นี่นะครับ เพราะว่าเขาจะเป็นอีกหนึ่ง รุ่นของ ASICS ที่มีน้ำหนักเบานะครับ ก็น่าจะมา เทียบกับคู่นี้เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะทำให้นะครับครั้งหน้านะครับผม มาถึงข้อสรุปของรองเท้า 2 คู่นี้นะครับ ถ้าคุณมองหารองเท้าที่ นุ่มที่เด้งนะครับ ที่ support ดีๆนะครับ แต่อาจจะมีความย้วยของตัว midsole บ้างในระยะไกลๆนะครับ ก็สามารถดู Asics Novablast ได้ เป็นรองเท้าที่ผมชอบเลยนะครับ ก็สามารถวิ่งช้าวิ่งเร็วได้ แต่อย่างที่บอกแหละ อาจจะต้องยอมรับกับความย้วยของเขาบ้างนิดหน่อย แต่ก็ยังไงก็วิ่งกับตัว Asics Novablast นี่ก็ happy มากๆนะครับ Asics Novablast ดีไซน์สวยนะครับ ก็ไปลองดูได้นะครับ ตอนนี้มีสีหลายๆสีที่ออกมาใหม่นะครับ ก็สวยเลยนะครับ ส่วนของตัว Rincon เนี่ย ถ้าใคร กำลังมองหารองเท้าที่เบา support ดีๆ firm ขึ้นมาหน่อยในพื้นชั้นกลางเนี่ย ก็ไปดู Rincon ได้นะครับ แต่ต้องโน้ตบอกว่าถ้าใครหน้าเท้ากว้างมากๆเนี่ย ไม่ ต้องไปลองดูนะครับว่ามันเบียดหน้าเท้าไหม เพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าไม่แนะนำกับคนที่มีหน้าเท้ากว้างนะครับ เพราะว่า Rincon เนี้ย toe box ด้านหน้าเขาจะค่อนข้างแคบนะครับ มีโอกาสที่จะเบียดด้านหน้าเท้าพอสมควรนะครับผม มาถึงคำถามของคลิปนี้นะครับคำถามของคลิปนี้มีอยู่ว่าระหว่าง Asics Novablast กับ Hoka Oneone Rincon 1 นะครับ คุณชอบรองเท้าคู่ไหนมากกว่ากันนะครับ สามารถพิมพ์คำตอบพร้อมเหตุผลมาได้นะครับในคลิปนี้นะครับผม และผมจะ นำรายชื่อทุกคนที่ร่วมตอบคำถามเนี่ยมาสุ่มจับเป็นผู้โชคดีเพื่อจะได้กล่องรองเท้า Keep in Box ไปเหมือนเดิมนะครับอ่ะให้ดูอีกครั้งหนึ่งเป็นกล่องรองเท้าทำจากพลาสติกคุณภาพดีนี่ มีรูระบายอากาศนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเก็บรองเท้าให้อยู่ในสภาพที่ดีนะครับ เรียงเป็นระเบียบให้บ้านคุณเป็นระเบียบได้ด้วยนะครับ ก็ถ้าอยากจะได้ไปลองใช้ก่อนก็สามารถร่วมตอบคำถามได้ หรือว่าถ้าสนใจจะซื้อก็สามารถสแกน QR Code หรือว่าจะกดลิงก์ด้านล่างได้นะครับผม ก็ถือว่าคลิปนี้ผมมาเล่าให้ฟังในเชิงของเป็นเพื่อนนักวิ่งคนหนึ่งที่ได้ลองใช้รองเท้าทุกๆคู่นะครับ แล้วก็มาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับผม เพื่อให้ทุกคนไปประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อรองเท้าของตัวเองนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งเอาไว้นะครับ เพื่อว่าครั้งหน้าผมลงคลิปอะไรก็สามารถจะได้ทราบก่อนนะครับผม ยังไงก็ทุกคนก็สามารถดูคลิปอื่นๆได้นะครับสามารถกดได้จากหน้าจอเลยนะครับก็ที่ขึ้นมานะครับซ้ายขวาข้างล่างนี้ก็สามารถกดได้เลยนะครับผม วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับก็ไว้เจอกันในครั้งหน้านะครับขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุขในทุกๆวันนะครับไว้เจอกันในคลิปครั้งหน้าครับสวัสดีครับ